ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ สี่สิบสองนาทีนะครับตอนนี้ก็ เรามาไปออกตรวจด้วยกันนะครับตอนนี้นะครับออกตรวจด้วยกัน นะครับเราก็จะไปเลาะ บริเวณเส้นทาง เส้นกลางนะครับแล้วก็ เส้นขอบทางด้านหน้าบ้านยูทูบเบอร์นะครับ นะครับไปด้วยกันนะครับ นะครับเราก็ไปด้วยกัน นะครับก่อนที่เราจะไปนอนนะครับก็ออกตรวจก่อนสักหนึ่งรอบนะครับ นะครับถนน นี่นะครับ เพราะว่าเดือนมันมืดนะครับมองดู นะครับมืดนะครับมองดูมืด อันนี้เราก็ ใช้รถนะครับในการ ออกตรวจตรานะครับ นะครับรักษาพื้นที่นะครับป้องกัน นะครับ ป้องกันผู้ไม่หวังดีหวังร้ายนะครับ เข้ามาในพื้นที่ นะครับเวลาวิกาลนะครับ ถ้าคนเข้ามานี่ก็ ต้องมีซุ้มมีเสียงนะครับเวลาเข้ามา ต้องมีซุ้มมีเสียงต้องเรียกนะครับ ถ้าคนเข้ามาเงียบๆนี่แสดงว่า ไม่หวังดีนะครับ ครับก็ขี่รถออกมานะครับ ก็ถึง ตอนนี้ก็ถนน สายหลักนะครับถนนสายหลัก ไฟตรงนี้ไม่ออกเนาะไฟตรงนี้ เป็นถนนสายหลักนะครับ นี่นะครับเราดูอันนี้ก็ปิดนะครับ เราก็ออกตรวจตาเพราะว่ามันเงียบๆนะครับเงียบๆ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนน ทางเข้าตรงเส้นหน้าบ้าน นะครับยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์เรา นะครับก็ ไม่มีอะไรนะครับปกตินะครับ นะครับก็ปกตินะครับก็ นี่ดูด้านนี้นะครับ นี่ดูด้านนี้นะครับ ขับรถออกตรวจดูเลยนะครับ ตรวจมาแล้วเราก็จะถอยนะครับ เราก็ดูเลยนะครับตัวนี้ นะครับเราก็เข้าไปตรงลานปู่นะครับตรงสวนหย่อม นะครับตรง หน้าบ้านยูทูบเบอร์นะครับก็สว่างไสว มองดูนะครับแสงไฟ อันนี้ก็จะเป็นครัวกลางนะครับ ก็จะเปิดไฟนะครับถึงครัวกลาง ครัวกลางแล้วก็จะเป็นบ้าน ลุงพลป้าแตนนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เงียบนะครับตัวนี้เงียบ นี่นะครับ เราก็ออกเลาะๆดูก่อนก่อนจะนอนนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นบ้าน ไอ้บ้านนอกเด้อหมวดเฟิร์นเด้อนะครับอันนี้ก็โอสตอรี่บ้าน พัก ช่างปั้นแอดมิน เต๋อแอดมินวิวแอดมินเปี้ยวเนียนอันนี้ก็แอนแฟมิลี่ นี่ก็ ชิดปากเปนะครับ วิรวันชาแนลวิรวันกำลังเดินทางมานะครับตอนนี้ นั่งรถกำลังนั่งรถมาอันนี้ก็ บ้าน เสือพาไปนะครับชัยชัยชาแนลมนชัยชาแนลนะครับ อันนี้ก็บ้าน ลุงว่างนะครับ อันนี้ก็บ้าน ยาอาชินะครับยาอาชิแล้วก็ นะครับแอดเบน แอดแม่พี แอดบัตรนะครับ นี่ครับเราก็ออกตรวจตานะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะไปนอนนะครับนอน ก็เวลาขณะนี้ก็ยี่สิบ สามนาฬิกานะครับ ไม่รู้กี่นาทีนะครับยี่สิบสามนาฬิกานะครับ นี่ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับที่จอดรถ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับออกตรวจตรา รอบบริเวณโคกหนองนานาลุงพลป๋าแต๋นนะครับ เหตุการณ์ทั่วไปปกติ นะครับเวลาขณะนี้ก็ ยี่สิบสามนาฬิกา กว่าๆนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องไม้ ที พี Skin ไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee นะครับ ที พี โกโก้ชีบักท่อนพัดบีต้าขู่แคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้า ที พี Skin นะครับเซรั่ม แล้วก็ ครีม กันแดด สบู่ฮันนี่โชปนะครับแล้วก็เสื้อ คอกลมปาริจิตนาคราช คอปกแขนยาวแขนสั้น มาดีพิษบารัชนีลูทินแซดใบมั่งมียาสมุนไพรวังไพร ยาสีพันสมุนไพร เจมเฮิบนะครับแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือรถอนุวัตศูนย์หนึ่งชาแนลนะครับสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หกและศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดในนามช่องหมวดฟูนเนอร์นะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องหมวดฟื้นเนอร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ